ประชุมกรรมการบริหารพรรคที่จะเป็นผู้พิจารณาขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณานะครับ ซึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ก็มีนโยบายชัดเจนในการส่งเสริมการกระจายอำนาจอยู่แล้วแต่ว่าคำว่าการกระจายอำนาจนั้นไม่ได้แปลว่าจะต้องส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งแข่ง การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นทุกพื้นที่เสมอไป เพราะว่าก็ต้องดูความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะอบจ.ที่ผ่านมากลายเป็นว่าถ้าส่งในนามพรรคพรรคมาช่วยหาเสียงไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้นพรรคก็จะต้องเอาองค์ประกอบเหล่านี้มาพิจารณาร่วมกันว่าพรรคควรจะส่งหรือไม่อย่างไรหรือให้แข่งขันกันเองเพราะว่าบางพื้นที่ มีผู้สนใจลงในนามพรรคเกินกว่า1ราย1ทีมกลายเป็น 2-3 ทีมถ้าพรรคส่ง1ทีมอีก2ทีมก็จะกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับพรรคโดยไม่จำเป็นทั้งที่เป็นสมาชิกพรรคด้วยกัน อันนี้พรรคก็จะต้องดูความเหมาะสมต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ความจริงบุคคลที่สนใจจะลงมีครับเทศบาลหาดใหญ่เนี่ย ในนามพรรคก็แต่พรรคก็ต้องดู ว่า สมควรที่จะส่งในนามพรรคหรือไม่ แต่ไม่ได้แปลว่าสมาชิกพรรคที่พรรคไม่ส่งในนามพรรคไม่มีศักยภาพแต่พรรคก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยอย่างที่ผมเรียนนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่อยากเรียนคือเรื่อง ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ